คุณผู้ชมคะเมื่อเอ่ยถึงผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของประเทศจีนมองข้ามเหมา เจ๋อตงไปไม่ได้นะคะเป็นผู้นำที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์การก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนการ ปฏิรูปการกระโดดไกลไปข้างหน้านะคะสำหรับการประกาศนโยบายนี้และการปฏิวัติวัฒนธรรม ท่ามกลางจุดที่สำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ของจีนอีกด้านหนึ่งก็คงจะมองข้ามชีวิตส่วนตัวของเหมา เจ๋อตงไปไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในวินาทีหรือว่าในช่วงเวลาที่สำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ด้วยติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
เหมา เจ๋อตงมีความดี7ส่วนและความชั่ว3ส่วน นี่คือคำนิยามที่เติ้งเสี่ยวผิงผู้นำคนถัดมานิยามเหมา เจ๋อตงเอาไว้ เหมา เจ๋อตงเป็นลูกชายของเหมาอีฉางชาวนาผู้มั่งคั่งและเหวินสู้ฉินเกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 1983 ที่เมืองสาวซานมณฑลหูหนาน ในวัยเด็กเด็กชายเหมาเข้าเรียนที่โรงเรียนประถมศึกษาเสาซานต่อมาเมื่ออายุ 14 ปีเหมาถูกคลุมถุงชนให้แต่งงานกับหลัวอีซิ่วภรรยาคนแรกด้วยเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องกิจการครอบครัวแต่เขาไม่เคยยอมรับการแต่งงานครั้งนี้แม้ว่าจะเข้าพิธีแต่งงานร่วมกับภรรยาแล้วก็ตาม เมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาเขาสมัครเข้าเรียนวิทยาลัยหูหนันด้วยเป้าหมายว่าจะประกอบอาชีพครู ระหว่างนั้นเหมาเข้ามาทำงานเป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์ที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยปักกิ่งเขาเริ่มสนใจแนวคิดมาร์กซ์จากที่นี่ ในปี 1920 ครูเหมา เจ๋อตงเป็นครูใหญ่โรงเรียนประถมและแต่งงานใหม่กับหยางไคฮุย ปีถัดมาเหมามีส่วนร่วมในการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์สาขาสางซาและเป็นกรรมการพรรคช่วงนั้นเลนินผู้นำของรัสเซียเป็นผู้ให้การสนับสนุน พรรคคอมมิวนิสต์
Politically and socially, the years of strife have left their erosive mark on all classes.
ของ จีน จึง ขอให้ทั้งฝ่ายของ พรรคคอมมิวนิสต์และ ก๊กมินตั๋งร่วมมือกันสร้างชาติ
Chiang's task, to unite China all over again.
ขณะนั้นเจียงไคเชกขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำฝ่ายขวากำจัดพวกฝ่ายซ้ายของพรรคจึงเกิดสงครามกลางเมืองหรือการต่อสู้
Make a united Red China.
ระหว่างก๊กมินตั๋งและพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้น
They fought their way through 11 cantons.
ความรักครั้ง ใหม่ของเหมาก็เบ่งบานอีกครั้งกับ เฮ่อจือเจินห
Meanwhile, their enemies, the Nationalists, were after them.
ญิงวัย 18 แห่ง กองทัพแดงแ ต่หลังจากนั้นไม่นานห
A fight of 10,000 kilometers.
ยางไคฮุยถูกพรรคก๊กมิน ตั๋งกำจัดในฐานะภรรยาของเหมาเจ๋อ
Against the power of nature as well. They had to cross 20.
ตง
His enemies were supported by the U.S.
ฐานทัพ ของเหมาในเจียงซีถูก ก๊ก มินตั๋งลุกรานเขาจึงออกเดินทัพทางไกลหรือว่า
In the beginning of 1949, the Chiang Kai-shek government moved to Taiwan.
The Long March เดินทางไปกว่า
The fight for China was over, was breaking away.
25,000 ลี้ หรือ 10,000 กิโลเมตร พร้อมกับนายทหาร เกือบแสนคนและผู้หญิง 30 คน
The path of hundreds of thousands of Chinese communists led to uncertainty.
เมื่อถึงเมืองสานซีกลับมีผู้รอดชีวิตจากการเดินทาง
There, a march which became a legend.
เพียง 8,000 คนเท่านั้น เฮ่อจือเจินภรรยาคนที่
14 days later,
3 และคุณแม่ลูก 6 ของเหมาบาดเจ็บจาก
Mao's troops arrived to the new headquarters
การเดินทางครั้งนี้เช่นกันเธอจึงเดินทางไปรักษาตัวและเรียนต่อที่
in North China.
รัสเซีย
Caves at the Yellow River.
你的衣服也是新的。
ต้นรักใหม่ของเหมาก็เบ่งบานอีกครั้งกับเจียงชิง นักแสดงสาวดาวรุ่ง ทั้งที่ยังไม่ได้หย่าขาดจากภรรยาเก่า โดยมีข้อตกลงว่าเจียงซิงจะต้องอยู่ในฐานะภรรยาลับและไม่ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองเป็นเวลา 20 ปี ในเรื่องการเมือง เหมาใช้ยุทธวิธี
There is to be no compromise.
สงครามกองโจรและป่าล้อมเมือง จัดการกับพรรคก๊กมินตั๋งได้สำเร็จ
A race for territory begins, and the nationalist government flee to the independent island of Formosa,
เจียงไค เชกต้องถอยร่นหนีไปอยู่ที่เกาะฟอ ร์โมซาหรือไต้หวันในปัจจุบัน
100 miles 47.
จากนั้นเหมาประกาศมติพรรคคอมมิวนิสต์ในปี
Mao Zedong announces the offensive he calls a turning point in history.
1945 เพื่อรวบอำนาจ วันที่ 1 ตุลาคม 1949 ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ถูกจารึกขึ้น
Achieved its goal. Mao won. Peking,
เหมาเจ๋อตงประกาศการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชน
Square of Heavenly Peace, 1st of October 1949.
United Nations commanders had expected that the Reds would make their stand there.
จีน และเริ่มมีบทบาทระดับนานาชาติ ตั้งแต่การส่ง กองทัพไปช่วยใน สงครามเกาหลี
But under a steady, withering barrage, GIs are able to cross the river and establish a beachhead.
และเริ่มต้นความสัมพันธ์กับสหรัฐ เหมาออกแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับแรก
Mao was almighty. The propaganda simply called him the Red Sun.
มุ่งหวังให้จีนเป็น ประเทศเกษตรกรรม
In 1958, he ordered the big jump forward
และริเริ่ม โครงการร้อยบุปผา รวมปัญญาชนจีนมาช่วยออกความเห็นเกี่ยวกับการบริหารประเทศ
from socialism to communism.
แต่กลับได้รับเสียงวิพากษ์ วิจารณ์ถึงการบริหารของตัวเอง
Mao's motto? Down with the Soviet model.
จึงใช้โอกาสนี้ใน การกำจัดผู้ที่เห็น
Chinese people had to build their country with their own hands.
ต่าง แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่
Heavy industry was ignored.
2 ของเหมา ออก นโยบายการก้าวกระโดดไปข้าง
The big jump forward turned out to be a step backwards.
หน้าหรือ Great Leap Forward ให้ประชาชนทำนา รวมและผลิตเหล็กกล้าแบบคอมมูน
In the beginning of the 60s, China's economy was almost bankrupt.
แต่ผลจากการโกงตัวเลขผลผลิตทางบัญชี
The famine killed 30 million people.
ส่งผลให้จีนเข้าสู่ภาวะอดอยากอย่างรุนแรง
It was Mao's fault they tried to exform.
มีการประมาณการผู้เสียชีวิต
The fields of richer farmers were taken away.
กว่า 10 ล้านคน จากเหตุการณ์ในครั้งนี้
A lot of them even
The great Supreme Commander, Chairman Mao,
ผลของความล้ม เหลวในครั้งนี้ใน ปี 1966
issued a world-shaking call to us.
เหมาลุกขึ้นมาแก้ เกมด้วยการปฏิวัติ
With the Red Guards, revolutionary young people as path-raiders,
วัฒนธรรม เหล่ายุวชนแดงได้รับการสนับสนุนจาก
the workers, peasants and soldiers
เหมาให้ลุกขึ้นมาทำลายความคิด
are marching forward courageously.
วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมเก่าๆสุสานของขง
The red torrents of the great proletarian cultural revolution are sweeping the country
จือวัดวา อารามถูกทำลายและถูกประจานอย่างหนัก
and shaking the world.
เหมาเจ๋อตงทำลายสถิติว่ายน้ำระดับโลก ท่ามกลางข่าวลือว่าเหมาป่วยหนัก
毛泽东从青年时代起
ในปีเดียวกันนั้นหนังสือพิมพ์ทั้งในจีนและต่างประเทศพาดหัวข่าวว่าเหมาเจ๋อตง
就喜好体育锻炼。我们现在看到的是他最后20 年间游泳的场面。
ว่ายน้ำในแม่น้ำแยงซี 15 กิโลเมตรภายในเวลา 65 นาที นับว่าเร็วกว่าเคเลบเดรกเซล
毛泽东在锻炼身体方面有两个爱好，
นักกีฬาโอลิมปิกปี 2020
一个是爬山，
เจ้าของสถิติว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลกกว่า
一个是游泳。
2เท่า
但是最能展示毛。
เหมาต้องการสื่อสารกับประชาคม โลกว่าเขา
He tried to dispel doubts concerning his health.
ยังแข็งแรง ดี เวลาผ่านไปไม่นาน
God save the
ท่านประธานเหมาเจ๋อตงประกาศ สิ้นสุดการปฏิวัติวัฒนธรรมในปี 1969 แต่ทุกอย่างกลับสิ้นสุดอย่างแท้จริง
This was the conviction. And the small red book, the Mao Bible, the
เมื่อเหมาเจ๋อตงถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ 9 กันยายน 1976 ด้วยวัย 83 ปี
Oh, look at him sleeping. He's like a little angel that killed 50 million people. Yes, you are. Yes, you are.
หลายสิบล้านชีวิตที่ล้มหายตายจากระหว่างการบริหารงานของเหมาเจ๋อตง กลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวง เติ้งเสี่ยวผิงจึงบอกว่าเหมาเป็นผู้นำที่ดี 7 ส่วนและชั่ว 3 ส่วน ในคืนวันที่ 30 กันยายนหรือก่อนวันชาติจีน
Every year since 1949, prior to October 1st, National Day,
ทุกปี พิธีเปลี่ยน รูปภาพของอดีต ประธานาธิบดี
Mao gets a makeover.
เหมา เจ๋อ ตงเริ่มต้นขึ้น
A new portrait is hung at Tiananmen.
รถเครนยกภาพขนาด 1.5 ตันลงมา และเปลี่ยนภาพใหม่ที่สีสดงดงามกว่าไปแขวนไว้ที่เดิม ภาพของเหมา เจ๋อ ตงจะมีสีที่สดใหม่ เสมือนหนึ่งว่าเขายังอยู่กับประชาชนจีน ในฐานะผู้ก่อตั้งและเสียสละเพื่อประชาชนไปตลอดกาล กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี ThaiPBS รายงาน